ไปละไปสวน
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ สวนลุงไหวปานแสงทองที่ยุโปอำเภอเมืองยะลานะครับลุงไหวก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์เกษตรที่มีความรู้เรื่องปุ๋ยการพัฒนาดินรวมทั้งการปลูกพืชนะครับอย่างที่เห็นข้างหลังนี่ก็คือเป็นหน้าบ้านนะฮะหน้าบ้านลุงไหวก็ไม่ได้ทำให้เปล่าประโยชน์ว่างเปล่าประโยชน์นะครับก็สามารถที่จะปลูกไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะฮะมะเขือผักบุ้ง สะระแหน่รวมทั้งผักอื่นๆและก็เลี้ยงปลาตรงนั้นด้วยนะครับทำให้แต่ละวันแต่ละวันลุงไหวก็มีรายได้ทั้งขายปลาขายผักนะฮะรวมทั้งเป็นปีนี่ลุงไหวบอกว่า ในการทำปุ๋ยปุ๋ยหมักของลุงไหวเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยได้รายได้นับแสนบาทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
ไปละไปสวน
ขอบคุณครับ
จำได้นะ
ผมทำตั้งแต่ผมจบโรงเรียน <coughs> ป สี่ มาครับ พอจบโรงเรียน ป สี่ มาปั๊บผมคิดว่าเออเราจะช่วยพ่อแม่อย่างไรบ้าง นะครับ จะช่วยพ่อแม่อย่างไรบ้างเราไม่มีความรู้หลากหลายอย่างนู้นอย่างนี้เลยก็ เลยกลับมา เลยปลูกผักหญ้า ที่ในหมู่บ้านแล้วเลี้ยงครอบครัวจน ใหญ่ จนกว่าจนถึงอายุ ประมาณราวหกสิบหกสิบปี แล้วก็มาวางแผนในบ้านตาบ้านปลายว่า เราอายุหกสิบปี หกสิบปีแล้วเราจะทำอะไรให้เป็น อัตลักษณ์อยู่ในหมู่บ้านว่าเออหนึ่งที่เรา ได้เกิดมาแล้วจะทำอะไรให้หมู่บ้านเราเจริญได้ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวนะครับผมคิดวางแผนถึงขนาดนั้นนะครับเลยก็มาปลูกมา สร้างอาคารหนึ่งหลังประมาณราวสามหมื่นกว่าบาทนะครับ สร้างอาคารหนึ่งหลังที่ทำ โรงฝึกอบรมนะครับเริ่มฝึกอบรมเลยตั้งชื่อว่า โรงฝึกอบรมเกี่ยวกับอาคาร ปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับธนาคารปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ พอทำธนาคารปุ๋ยหมักอินทรีย์ตอนนี้เริ่มจะเอาชาวบ้านเข้ามา อบรม ปรึกษาหารือว่า เราจะทำกันยังไงเราจะเลี้ยงครอบครัวกันยังไง บั้นปลายชีวิตของเราไม่ใช่ทุกไม่ใช่คนหนึ่งคนใดแต่ต้องมีทุกๆคนพอมีทุกคนแล้วเราจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับพอทำยังไงบ้างเลยวางแผนกันวางแผนกันเสร็จ เลยก็ได้ สร้างแบบของนายหลวงขึ้นมาว่า ทำเศรษฐกิจพอเพียงดีกว่านะครับ เลยพอทำเศรษฐกิจพอเพียงให้ตอนนี้นะครับ ในหมู่บ้านของเราครับ เกือบจะทุกครอบครัวแต่ก่อนแค่ห้าสิบ ครัวเรือนที่ว่าได้เริ่มทำแต่ตอนนี้เริ่มที่พี่ขี่รถมานะครับ ตอนนี้เกือบจะทุกครอบครัวเรือนนะครับอย่างน้อยๆแปลงเกษตรนิดๆอย่างนี้ก็ได้มีนะครับเพราะอะไรนี่เลี้ยงครอบครัวได้แล้วผักบุ้งเอาวันนี้กินน้ำชุบปลาปิ้งเอาได้สบายนี่หัวปลออะไร ผักทุกเรื่องเกือบจะ มีเราปลูกในเล็กๆน้อยๆไม่ต้องปลูกมากนั่นคือเลี้ยงครอบครัว แต่ว่าถ้าเหลือ แบ่งกันกินแล้วก็ขายอะไรช่วยๆกันไปครับ เลย ปั๊บพอทำอาคารตัวนี้เกิดขึ้นแล้วก็ทำปุ๋ยทำปุ๋ยประหยัดต้นทุนอีก นะครับเลยชาวบ้านแต่ละคนเนี่ยตอนนี้เขาทำเกือบจะทุกครอบครัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าว่าชาวบ้านตรงนู้นทำไม่เสร็จไม่ได้ เขาจะนำวัสดุเอามาแลกเปลี่ยนกันตรงนี้ ไอ้นี้สิบโลไอ้หนูสองโล สองโลห้าโลสองโลสิบโลแล้วแต่นะครับคือแจกจ่ายกันไปแต่ก่อนนะครับผมทำกองปุ๋ยนี้ ถึงสามปีห้าปี ทำแจกเลย ทำแจกแต่ก่อนผมอยู่ทางนู้น นะครับ เลยก็ตอนนี้เลยกลับมาทำหลังบ้านดีกว่าเพราะว่าผมไปมาหาสู่ ทำที่บ่อปลาบ้างทำตรงนี้บ้างตรงโน้นบ้างมันไปตรงนั้นบ้างไม่ได้นะครับโดยตอนนี้นี่นี่คือชีวิตของผมนะครับแต่ว่าเน้นนะเน้นไปกับใน ตำบลด้วยตอนนี้เมื่อว่า เมื่อว่าก็ผมติดต่อทางประมงให้มาติดมาแต่แจกพันธุ์ปลาแล้วก็อาหารปลาได้ช่วยกันไปนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้พึ่งพาอาศัยแล้วนะครับตอนนี้ที่นี้ถามเขาเลยได้เลยว่าในตำบลยุโปนะครับคลองทรายหมู่ห้าหมู่สี่หมู่หกนี้ หมู่สามนี่ว่าศูนย์เกษตรของเศรษฐกิจพอเพียงตำบลยุโปนี้อยู่ตรงไหน
อืมครับผม
นะครับ
เห็นว่าลุงไหวได้ได้ได้เอ่อเป็นปราชญ์ชาวบ้านนี่มีความรู้เรื่องเอ่อปุ๋ยด้วย
เขาบอกได้ ครับ
เรื่องเรื่องปุ๋ย
อ่าเรื่องปุ๋ยด้วย
ครับผม
ครับแล้วก็แนะนำชาวบ้านว่าเออถ้าทำอย่างนี้นะ มันจะมีผลดีที่ว่ากับเราได้ อยู่ในในในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าเราทำครับ วันนี้เรารู้นิดนึง เราก็ทำนิดนึง วันนี้รู้เรารู้มากเราก็ทำทำมากเราทำไม่ทัน เราทำไม่ทันกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าชาวบ้านของเรานี่ตื่นตัวแล้วแต่รู้สึกว่าชาวบ้านในหมู่สี่เนี่ยครับ มีประชากรรู้อ่ามีครอบครัวร้อยสองร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่เอาเอา เอาเอาอันนี้ติดรับรองติดแน่นอนเลยตรงเนี้ยเอาไปปัก
หก ครอบครัว แต่ว่าตอนนี้ที่ว่าทำงานตรงนี้ ได้ทำไปประมาณที่ว่าเรียนแบบทำตามที่ว่า คุยคุยกันนะครับ ก็รู้สึกว่าประมาณ ร้อยเจ็ดสิบกว่าครอบครัวแล้ว
แล้วการใช้ชีวิตวางแผนใช้ชีวิตตอนตอนที่เราสูงอายุเนี่ยลุงไหววางแผนไว้ว่ายังไงบ้างตั้งที่ผ่านมา
นะ ครับที่ผมที่ผมผ่านมาครับที่ผมวางแผนระดับผมในผู้สูงอายุแล้วนะครับพอได้หกสิบปีขึ้นไปนะครับ ก็เป็นผู้สูงอายุพอเป็นผู้สูงอายุ เลยก็วางแผนว่าเออเราคนแก่นะผู้สูงอายุนี้ เราไม่ต้องทำอะไรมากทำของเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ เลี้ยงครอบครัวเรารอดนะครับเพราะว่าเราเงินดงเงินดาวเงินเดือนไม่มีเราก็ต้องทำอย่างนี้ทำแบบด้านการเกษตรเหมือนกับของในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกว่า ให้ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง นะทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง คำตัวนี้ครับ ที่ผมประทับใจอยู่นะครับที่ประทับใจอยู่ว่าเออ คนอื่น หน่วยงานราชการแต่ละหน่วยงานเขามาสนับสนุนสนับสนุนแต่ว่าเขาไม่ได้ชี้ให้เห็นว่า คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง คืออะไร เขาพูดได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงแต่ว่าชาวบ้านระดับ รากหญ้าเขาจะรู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรนะครับ เลยก็ ผม ได้คิดขึ้นมาได้ว่าเออเรา คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเราต้อง วางแผนให้สูงว่าเราทำอย่างไรที่จะให้ลดต้นทุนให้ได้ ให้มากนะครับให้มาก เราไม่ต้อง อ่า กับเรื่องอื่น เรา ต้องคิดกับเรื่อง ช่วยครอบครัวแล้วก็ในหมู่บ้านใน ครัวเรือนที่ใกล้ใกล้เรือนเคียงกันนะครับ
ครับนี่ก็คือเรื่องของสวนลุงไหวปานแสงทองนะครับที่ใช้พื้นที่หน้าบ้านในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะฮะเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับรวมทั้ง ทำพัฒนาดินต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะให้มีรายได้ในแต่ละวันแต่ละวันเป็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งที่มีความสุขนะครับคุณผู้ชมที่มี พื้นที่แบบนี้นะฮะมีหน้าบ้านเล็กๆเล็กๆแบบนี้พื้นที่ว่างๆสามารถที่จะทำเหมือนลุงไหวได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ march tv สวัสดีครับ